คุณเคยสงสัยไหมครับว่า บุญหน้าตาเป็นยังไง มันเป็นเหรียญคริปโตที่เราสะสมไว้ใน cloud ของสวรรค์หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่กุศโลบายที่คนโบราณแต่งขึ้น เพื่อให้คนยอมควักเงินออกจากกระเป๋า ยิ่งในยุคนี้ที่เราเห็นการทำบุญแบบเปย์หนักๆ จนเกิดคำถามว่า นี่เรากำลังทำบุญ หรือกำลังซื้อทัวร์ขึ้นสวรรค์แบบ วี ไอ พี กันแน่ ถ้าคุณกำลังมีคำถามพวกนี้คาใจ ผมอยากเชิญคุณนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ไปดูเหตุการณ์ระดับ mega event ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ครั้งที่มีใครสามารถเลียนแบบได้อีกแล้ว เหตุการณ์นี้จะตอบคำถามคุณได้หมดเปลือกเลยว่า วิธีทำบุญให้เห็นผลแบบทันตาเห็น มันต้องทำยังไง และตัวแปรสำคัญมันอยู่ที่เงินหรืออยู่ที่กึ๋นกันแน่ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในแคว้นโกศล แคว้นมหาอำนาจที่มีพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นกษัตริย์ พระเจ้าปเสนทิเนี่ยท่านเป็นราชาที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก แต่ท่านก็มีความเป็นปุถุชนสูง คือยังมีความอวดร่ำอวดรวย มีอีโก้ และชอบเอาชนะ วันหนึ่ง ท่านมองออกไปนอกหน้าต่างวัง เห็นชาวเมืองเขากำลังรวมตัวกันจัดงานถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ห้าร้อยรูป งานมันใหญ่อลังการมาก มีธงทิวปลิวไสว กลิ่นอาหารหอมฟุ้งไปทั่วเมือง ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันจนงานออกมาดูดีมีระดับ พอพระราชาเห็นแบบนั้น ต่อมยอมไม่ได้ก็ทำงานครับ ท่านรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นถึงพระราชาจะให้น้อยหน้าชาวบ้านได้ไง เสียชื่อประเทศหมด ท่านเลยประกาศจัดงานแข่งทันที วันรุ่งขึ้น ท่านสั่งห้องเครื่องจัดอาหารระดับมิชลินสตาร์ ปูพรมแดง ถวายพระพุทธเจ้าแบบจัดเต็ม เพื่อข่มชาวบ้านว่า ดูซะ นี่คือระดับ King Size แต่ชาวบ้านเมืองนี้เขาก็ไม่ใช่เล่นๆครับ พวกเขามีความสามัคคีกันระดับ Avengers พอเห็นพระราชาเกทับ พวกเขาก็ระดมทุนกันใหม่ ไปจ้างพ่อครัวที่เก่งกว่า ไปหาวัตถุดิบที่พรีเมียมกว่า มาจัดงานในวันถัดไป เกทับพระราชากลับ พระราชาเห็นแล้วของขึ้น สั่งเพิ่มงบประมาณอีก จัดให้ใหญ่กว่าเดิมอีก การแข่งขันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการประมูลงานศิลปะที่ไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งมาถึงจุดวิกฤต ชาวเมืองรวมตัวกันทำสิ่งที่เรียกว่า Ultimate พวกเขาระดมทรัพย์สินทั้งหมดที่มี จัดงานถวายทานชนิดที่ว่าพระราชาเดินมาดูแล้วเขาอ่อน ท่านกลับเข้าวังด้วยความเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะดูทรงแล้วแพ้แน่ๆ ชาวเมืองเล่นของดีทั้งแผ่นดินมากองรวมกัน ท่านเป็นกษัตริย์คนเดียว แต่ชาวเมืองมีเป็นแสนคน จะไปสู้แรงมวลชนได้ยังไง และในสมัยนั้น การที่กษัตริย์แพ้ชาวบ้านเรื่องการทำบุญ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้า แต่มันหมายถึงบารมีที่ถดถอย ปกครองคนไม่ได้ ท่านนอนเอามือก่ายหน้าผาก ถอนหายใจเฮือกๆ จนภรรยาคู่ใจเดินเข้ามา นางคือพระนางมัลลิกา สตรีผู้ได้ชื่อว่ายอดอัจฉริยะเบื้องหลังบัลลังก์ นางถามว่า เสด็จพี่เป็นอะไรไปเพคะ ทำไมหน้าตาบอกบุญไม่รับแบบนี้ พระราชาเล่าให้ฟังว่า น้องหญิง พี่จบเฮแล้ว ชาวบ้านจัดงานใหญ่ขนาดนั้น พี่สู้ไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้พี่จะแกล้งป่วย ยกเลิกนิมนต์พระพุทธเจ้าดีไหม พระนางมาริกาลุกขึ้นยืน แล้วยิ้มมุมปาก ยิ้มแบบคนที่มองเห็นหมากรุกข้ามไปอีกสิบตา นางบอกว่า เสด็จพี่ พระองค์เป็นถึงราชาจะไปยอมแพ้ชาวบ้านได้ยังไง การที่ชาวบ้านเขามีเงินเยอะกว่า มีของเยอะกว่า มันจริงเพคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านไม่มีทางมีเหมือนพระองค์ พระองค์ต้องใช้จุดแข็งตรงนี้สิ พระราชาหูผึ่ง จุดแข็งอะไร พี่มองไม่เห็นเลย พระนางมาริกาเฉลยว่า ชาวบ้านมีเงิน แต่ชาวบ้านไม่มีอำนาจ และไม่มีทรัพยากรของหลวงนะเพคะ พรุ่งนี้พระองค์ไม่ต้องไปหาซื้อของแพงมาแข่งหรอก แต่พระองค์จงจัดสิ่งที่ชาวบ้านเลียนแบบไม่ได้ เราจะจัดอสทิสทาน อสทิสทาน แปลว่าทานที่ไม่มีใครเสมอเหมือน แผนการของพระนางมัลลิกา คือการเปลี่ยนลานถวายทานให้กลายเป็นงานศิลปะ นางสั่งให้เอาไม้ศาลามาต่อเป็นมณฑปศาลา ขนาดยักษ์ สั่งให้เอาพระขาวเนื้อดีที่สุดในท้องพระคลังมาปูลาด แต่ไฮไลท์ที่เด็ดที่สุดคือ ช้างเพคะ นางสั่งให้นำช้างส่ง ห้าร้อย เชือกออกมายืนเรียงแถว โดยให้ช้างแต่ละเชือกถือร่มฉัตรสีขาวกางกั้นให้พระสงฆ์แต่ละรูป คุณลองจินตนาการภาพตามนะครับ พระสงฆ์ห้าร้อย รูป นั่งฉันภัตตาหาร โดยมีช้างศึก ห้าร้อย เชือก ยืนสงบนิ่ง ใช้งวงถือร่มให้ ข้างๆ มีเจ้าหญิงเชื้อพระวงศ์ห้าร้อย องค์ คอยยืนพัดหวีให้พระสงฆ์ และมีนางสนมอีก ห้าร้อย นาง คอยบดเครื่องหอมอบอวลไปทั่วงาน ตรงกลางวงมีเรือทองคำขนาดยักษ์ บรรจุน้ำหอมราคาแพง ให้ทุกคนได้ตักใช้ นี่คือ production ระดับโลกที่ชาวบ้านต่อให้รวยล้นฟ้า ก็ไม่มีสิทธิ์เอาช้างศึกและเจ้าหญิงมาทำแบบนี้ได้ วันงานมาถึงทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ความอลังการของงานทำให้ชาวเมืองต้องก้มกราบ ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี ไม่ใช่แพ้เพราะเงิน แต่แพ้เพราะความคิดสร้างสรรค์ และบารมีของผู้นำ พระราชาปเสนทิโกศล ยิ้มแก้มปริ ความเครียดหายเป็นปลิดทิ้ง ท่านถวายทานด้วยหัวใจที่พองโต High Vibration รู้สึกถึงชัยชนะและความสุขที่เปี่ยมล้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่ใครชนะ เพราะในงานนั้นมีรัฐมนตรีสองคน ยืนดูเหตุการณ์เดียวกัน แต่ได้บุญกลับบ้านไปไม่เท่ากัน และนี่คือจุดที่ตอบคำถามว่าทำบุญได้บุญจริงไหม รัฐมนตรีคนแรกชื่อกาละ เขายืนมองเงินทองมหาศาลที่พระราชาละลายไปกับงาน แล้วคิดในใจด้วยความเสียดายและริษยาว่า โถเอ้ย ไร้สาระชะมัด เอาเงินตั้ง สิบสี่ โกฏิมาทิ้งวันเดียว ผลาญงบประมาณแผ่นดินชัดๆ พระพวกนี้กินเสร็จก็นอนหลับ ไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลย จิตของกาละเต็มไปด้วยความตระหนี่ ความขุ่นมัว และการจับผิด negative frequency รัฐมนตรีคนที่สองชื่อจุนหะ เขายืนมองภาพเดียวกันเป๊ะ แต่เขาน้ำตาไหลด้วยความปิติ เขาคิดว่า โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ชีวิตนี้เราคงไม่มีวาสนาได้จัดงานใหญ่ขนาดนี้ แต่ดีเหลือเกินที่พระราชาจัดให้เราดู เราขออนุโมทนา สาธุการกับความดีนี้ด้วยเถิด ขอให้บุญนี้สำเร็จแก่เราเหมือนเราทำเองด้วยเถิด จิตของจุนหะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและการเปิดรับ positive resonance พอเสร็จงาน พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้วาระจิตของทุกคน พระองค์รู้ว่าถ้าขืนกล่าวคำอนุโมทนา สวดมนต์ให้พร แบบจัดเต็ม หัวของกาละจะระเบิด คืออกแตกตายด้วยความริษยา พระองค์จึงสวดให้พรแค่สั้นๆ สี่ห้าคำ แล้วเสด็จกลับเลย พระราชาถึงกับเหวอ อ้าว เราจัดงานใหญ่ขนาดนี้ ทำไมพระพุทธเจ้าสวดนิดเดียว หรือเราทำอะไรผิด พระราชาเครียดอีกแล้วครับ รีบตามไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงเฉลยว่า มหาบพิตรทานของท่านบริสุทธิ์ดีแล้ว ยิ่งใหญ่หาใครเปรียบไม่ได้ แต่ที่ตถาคตสวดน้อย เพราะต้องการรักษาชีวิตของอมาตย์กาละไว้ ถ้าสวดเยอะเขาจะยิ่งโกรธจนธาตุไฟแตกตาย แต่สำหรับอมาตย์จุนหะ เขาได้รับบุญไปเต็มๆแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้คือ จุนหะ ผู้ที่ไม่ได้ควักเงินสักบาท แต่ได้บุญมหาศาลจากการแค่ดีใจด้วย ในขณะที่กาละอยู่ในงานบุญแท้ๆ แต่กลับได้บาปติดตัวกลับบ้าน และพระราชาก็ได้เรียนรู้ว่าปริมาณของเงินสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เจตนาในการจัดสรรและปัญญาที่จะทำให้ทานนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนที่พระนางมัลลิกาออกแบบงานให้เป็นการบูชาที่ประณีต ไม่ใช่การทุ่มเงิน ทีนี้ถ้าเราถอดจีวรของเรื่องเล่าออก แล้วสวมเสื้อกาวของนักวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบัน เพื่อตอบคำถามว่าทำบุญได้บุญจริงไหม เราจะพบความจริงที่น่าทึ่งครับ วิทยาศาสตร์เรียกบุญในรูปแบบของพลังงานเคมีในสมอง เมื่อพระราชาหรือจุนหะ รู้สึกปีติ หรืออิ่มเอมใจจากการให้ สมองจะหลั่งสารเคมีชุดใหญ่ที่เรียกว่า the helper's high โดปามีน สารแห่งความสุขและความสำเร็จ วินาทีที่พระราชามองเห็นผลงานของตัวเอง หรือจุนหะเห็นภาพที่งดงาม สมองส่วน reward system จะสว่างวาบเหมือนตอนเราถูกหวย ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ในงานบุญที่มีคนมารวมตัวกัน มีความสามัคคี เหมือนที่ชาวเมืองช่วยกัน หรือพระนางมัลลิกาช่วยสามี สารนี้จะหลั่งออกมา ลดความเครียด ลดความดันโลหิต และสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง connectedness endorphins สารระงับความเจ็บปวด ทำให้ร่างกายเบาสบาย รู้สึกฟิน ในทางควอนตัมฟิสิกส์และ psychology เจตนา intention คือคลื่นพลังงาน รัฐมนตรีกาละ ปล่อยคลื่นความถี่ต่ำ low vibration คือความหวงแหน ความอิจฉา ความคับแคบ คลื่นนี้จะไปบีบอัดเซลล์ในร่างกายให้เครียด คอร์ติซอลสูง และในระยะยาวมันจะดึงดูดเรื่องลบๆ เข้ามาในชีวิต เพราะเขามองโลกผ่านเลนส์ของความขาดแคลน scarcity mindset ส่วนรัฐมนตรีจุนหะ ปล่อยคลื่นความถี่สูง high vibration คือความปีติ การยอมรับ การชื่นชม นี่คือคลื่นของ abundance mindset จิตสำนึกแห่งความมั่งคั่ง สมองของเขาจะเปิดกว้าง broaden and build theory มองเห็นโอกาสดีๆ และดึงดูดมิตรภาพเข้ามา ดังนั้นคำถามที่ว่าทำบุญได้บุญจริงไหมคำตอบทางวิทยาศาสตร์คือ จริงทันทีครับ ไม่ต้องรอชาติหน้า ทันทีที่คุณให้หรือยินดีกับการให้ สมองของคุณจะถูกอัปเกรด โครงสร้างทางเคมีเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยน และบุคลิกภาพของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่น่าคบหา และมีความสุขมากขึ้น แต่วิธีทำให้เห็นผลแบบพระนางมัลลิกา คือต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่สักแต่ว่าให้ แต่ต้องให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ และจัดสรรอย่างประณีต ต้องมีความปีติ ถ้าให้แล้วเสียดาย แบบกาละ คือขาดทุน แต่ถ้าให้แล้วฟิน แบบพระราชาและจุนหะ
นั่นคือกำไรชีวิต การทำบุญจึงไม่ใช่การซื้อที่ดินบนสวรรค์ แต่มันคือการขัดเกลาจิตใจให้สะอาด สว่าง สงบ เพื่อให้เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ ได้อย่างมีความสุขที่สุดต่างหากครับ